สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับวันนี้พี่ธงจะพามาทำปุ๋ยน้ำนะครับ ไว้ใช้ประโยชน์ในสวนของเรากันนะครับ ปุ๋ยน้ำที่ว่านี้นะครับ ก็เป็นปุ๋ยน้ำที่เกิดจากการนำ วัตถุดิบที่ เหลือใช้ในครัวเรือนของเรานะครับ วัตถุดิบที่พี่ธงพูดถึงนี้ก็คือ น้ำซาวข้าวครับ เวลาเราหุงข้าวทุกครั้งเราก็จะมีการล้างข้าวใช่ไหมครับ ก็น้ำซาวข้าวที่เรา เททิ้งเนี่ยครับ เอาน้ำซาวข้าวตัวนี้แหละ มาใช้เกิดประโยชน์ สำหรับ ไว้ รดน้ำพืชผักในสวนของเรานะครับ ให้เจริญงอกงาม ก็คุณประโยชน์ของน้ำซาวข้าวเขามีมากมายเลยทีเดียวครับ ทีนี้ก่อนที่จะนำมาใช้เนี่ยก็จะมีการผ่าน กระบวนการหมักนิดนึงครับ เพื่อให้ได้ ให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ เวลาที่เรานำ น้ำซาวข้าวไปใช้งาน ก็เดี๋ยวพี่ธงจะสาธิตให้ดูครับว่าการจะนำน้ำซาวข้าวไปใช้งาน เราต้องทำอะไรกันบ้างครับ ครับรับชมกันเลยครับ ครับหุงข้าวแล้วน้ำซาวข้าวมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์มาก หลายหลายประโยชน์เลยครับ ก็ที่แน่นอนก็คือพี่ธงก็ เอาน้ำซาวข้าวมาใช้ทำปุ๋ยครับ ครับหุงข้าวเสร็จก็น้ำซาวข้าวเราเก็บไว้ครับ แล้วเดี๋ยวมาทำปุ๋ยกันครับ ปุ๋ยน้ำนะครับที่จะทำจากน้ำซาวข้าวก็เอาไว้รดพืชผักของเรากันครับ ขั้นตอนการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวครับ ก็ให้ เตรียมดังนี้ครับหนึ่งครับก็น้ำซาวข้าวที่เรา ได้จากข้าวที่เราหุงนะครับ เอาเทใส่ภาชนะไว้เก็บไว้นะครับ แล้วก็เตรียมขวดพลาสติกนะครับ หนึ่งใบขนาดประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ก็จะ พอดีกับน้ำซาวข้าวที่เราล้างในแต่ละครั้งนะครับ สามนะครับกระบวยนะครับสำหรับกรอก น้ำลงขวดนะครับ สี่ครับช้อนครับ แล้วก็ห้าครับจุลินทรีย์ มาช่วยย่อยน้ำซาวข้าวนะครับ พี่ธงจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เนื่องจากว่าพี่ธงได้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้งานอยู่แล้ว ก็จะเอามาใช้เกิดประโยชน์ครับ ขั้นตอนการทำ ครับ ก่อนอื่นครับพี่ธงจะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่ลงไปในขวดก่อนก็ ก่อนที่จะใช้งานจุลินทรีย์เราก็เขย่าขวดจุลินทรีย์ เพื่อกระตุ้นให้เขามีการตื่นตัวครับ ครับกระตุ้น ก็พี่ธงจะใช้ จำนวนสี่ช้อนโต๊ะครับ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจำนวนสี่ช้อนโต๊ะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปก่อนเลยครับ ช้อนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบสี่ช้อนแล้ว จากนั้นเราก็ใช้ น้ำซาวข้าวเทลงไปผสมครับ น้ำซาวข้าวก็ ต้องยืนแล้วครับ ไม่งั้นจะหก โอเคครับ กรอกน้ำซาวข้าวลงไป น้ำซาวข้าวแล้วกรอกจะไม่เต็มขวดนะครับ เราจะเผื่อ พื้นที่ไว้สักประมาณ สักสักประมาณ สามข้อนิ้วนะครับ เพื่อให้ได้มีอากาศอยู่ในขวดนะครับ เป็นพื้นที่ว่าง เวลาจุลินทรีย์มีการ ย่อยสลายเขาจะมีแก๊สเกิดขึ้นนะครับ แก๊สนี้มันอาจจะดันขึ้นมาปากขวด โอเคได้พอดีเลยครับ ครับก็ เหลือพื้นที่ประมาณนี้ก็ได้แล้วครับ หรืออาจจะสูงกว่านี้อีกนิดนึง แล้วแต่จำนวนครั้งที่เรา ได้น้ำซาวข้าวมาแต่ละครั้งครับ ก็ หนึ่งครั้งก็หนึ่งขวดก็ประมาณนี้แหละครับ ครับ ปิดฝา ปิดฝาขวดแล้วก็เขย่า เขย่าขวดให้จุลินทรีย์กับน้ำซาวข้าวเขา ได้เข้าตัวกันดีครับ ครับเขย่าขวดเสร็จแล้วก็ เราก็แง้มฝาไว้หน่อยหนึ่งครับ ไม่ปิดฝาจนแน่นนะครับ เพราะว่าเพื่อให้แก๊สได้ระบายออกมาได้นะครับ ก็ปิดฝาไว้หลวมๆแล้วก็วางไว้ในที่ร่ม ถ้าให้ดีนะครับ ทุกวันแต่ละวันเราก็มา ปิดฝาขวดเขย่า แล้วก็คลายฝา ให้แก๊สออกนะครับ ปิดฝาไว้เหมือนเดิม แง้มฝาไว้หลวมๆ ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ เจ็ดวัน ก็สามารถ นำประโยชน์จากน้ำซาวข้าว ไปใช้ในการ รดต้นไม้พืชผักของเรา ให้เจริญงอกงามได้นะครับ สำหรับคุณประโยชน์นะครับ คุณประโยชน์ก็คือในน้ำซาวข้าวเนี่ยเขาจะมี วิตามิน บี หนึ่ง ซึ่งวิตามิน บี หนึ่ง เนี่ยเป็นวิตามินที่ จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชครับ ก็จะช่วยในเรื่อง การกระตุ้นให้ แตกรากให้ให้ราก แตกรากได้ดี แล้วก็ เรื่องช่วยในเรื่องการ ใบเขียวนะครับ ออกดอกออกใบดี ครับ สำหรับ ต้นกล้าที่ว่า เพิ่งจะเพาะกล้าใหม่ๆแล้วก็ย้ายกล้าลงปลูก ก็เอา น้ำจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวเนี่ยครับไป ราดรดพืชผักของเราที่เพิ่งย้ายกล้าใหม่ๆ ก็จะช่วยให้พืชของเรานะครับ ตั้งตัวได้ดีแล้วก็รากก็จะออกได้ไว พืชเจริญเติบโตเร็วครับ การนำไปใช้อัตราส่วนครับก็ใช้ปริมาณ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว สองช้อนโต๊ะผสมกับน้ำยี่สิบลิตรครับ ไปใส่ถังฉีดพ่น หรือว่าไปใส่บัวรดน้ำ ราดต้นราดลงดินก็ได้ครับ ก็แล้วแต่สะดวกวิธีไหนครับ ครับก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ธงนะครับโดยการกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้พี่ธงได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมา แชร์ใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ